สวัสดียามมื้อเช้า มื้อนี้เราเล่นอยู่สระบุรี มาฮอดจอดถึงแต่เมื่อคืนนี้ได้พักแรม โอ้ย เมื่อคืนนี่มาพักแรมอยู่พี้ มาฮอดแต่เมื่อคืนแล้ว พักแรมนอนอยู่พี้ ป๊าด บ่เป็นซุมนี้ย่างแต่เมื่อคืนพุ้นตินี่ เขาเผาเขาจี่หยังทาง ฮะ
เดี๋ยวอีกดิ
ย่างอีหยัง
แซ่กันตัวเฮา ฮะ
ย่างภาพยนตร์ครับ
ภาพยนตร์อีกแล้ว ไป
ไม่ปั๊มมันเลย
ฮะ เมียบอกให้
อำเภอแก่งคอยตรงไป
ทางนี้คนดีนะครับ เทศบาลเพิ่นมาแต่เช้า
เดี๋ยว แก่งคอยสระบุรี พากันมาพักนอนแต่เมื่อคืน ดู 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 สิไปใส่ละ อาบใส่นั่น ห้องน้ำมื้อใส่ ก็ทันได้ห้องน้ำเลย จะมาฮอดแต่เมื่อคืน นอนมาฮอด
ห้องน้ำ 10 ห้อง มีก่อนประมาณสองห้อง
เอ้ย เดินทางมาแต่พู้น สร้างคอมมาฮอดแก่งคอยเมื่อคืน 3 ทุ่ม เต้ยลาแล้วก็มาฮอด ก็นอนเลยบัดนี้ นี่บรรยากาศสนาม อบต. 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 อีหยัง สนามข้างเดิ่น อบต. มื้อแลงมีซ้อมนำพี่น้อง มื้อแลงมีแอน อรดีด้วยนะคะ อ้าว พ้อกันเด้อ มื้อแลงอัปเดตพี่น้องเบิ่ง ยามมื้อเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้า ทีมงานเฮามาฮอดแต่มื้อคืนนี้ พักแรมมื้อคืนนี้ อยู่อำเภอแก่งคอย สระบุรี พ้อกันค่ะ